นี่นะครับพื้นทางเดินใหม่แล้วก็หลังคาส่วนเพิ่มเติม รองรับการรื้อหลังคาคุมชานสถานีบ้านโป่งนะครับ ตรงมอเตอร์ไซค์นะครับก็จะมีการกั้นเชือกแล้วเดี๋ยวจะเคลียร์มอเตอร์ไซค์ออกนะครับ ให้เป็นทางเดิน ก็จะเปลี่ยนให้ผู้โดยสารนะครับเดินทะลุด้านหลังเนี่ยครับ เดินผ่านหน้าร้านบาร์นะครับไป ข้ามทางข้ามใหม่ครับ เดี๋ยวจะมีการทำทางข้ามเสมอระดับให้เสร็จนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางข้ามปลายชานชาลาของจริงเลย นี่ครับเพราะว่าทำบันไดไว้แล้วครับ เป็นทางข้ามไว้สำรองนะครับกรณีที่ลิฟต์มีปัญหานะครับหรือขนสินค้าขนาดใหญ่ แต่ส่วนทางเดินที่ผ่านหน้าลานบาร์จะเป็นทางเดินชั่วคราว นี่ครับจะต้องรื้อหลังคาคุมชานชาลา ส่วนนี้ออกฮะ เดี๋ยวรอปรับปรุง ทางเดินรองรับให้เสร็จก่อนนะ